สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาสอนเปลี่ยนตัววัดท้ายรางเป็นวัดแบตนะครับ อืม เราก็ถอดปลั๊กตัวนี้ออกเลยนะครับ มันก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัดสายออกเลยสามเส้น มันจะมีสามเส้นนะครับ ตัดสายออก อ่า พอเราตัดสายออกเราก็เอาย้อนกลับเข้าไปในรถนะครับ เราก็จะเอาปลายสายสอดเข้าไปในตัวรถ แล้วก็เสียบปลั๊กท้ายรางกลับเข้าที่เดิมนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เดินเข้าไปในรถนะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสายท้ายราง จะเดินเข้ามาในรถ เดินเข้ามา นี่ครับ ปลายสายมัน เราก็จะเดินสอดลงข้างใต้คอนโซลนะครับ โดยแกะไอตัวนี้ออก ตัวเสา เอ เนี่ยครับ แล้วเราก็สอดสายลงไปข้างล่างใต้พื้นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมมาพามาชมวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อก็ถอดไอ้เก๊ะตัวนี้ออกนะครับ พอเราถอดมาแล้วเราจะเจอกล่องไอ้ตำแหน่งฟิวส์ที่อยู่ใต้แผงคอนโซลนะครับ จะเป็นแผงฟิวส์ ฟิวส์ที่เราจะใช้ก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมถอดไป อันนี้ผมเอามาใส่ไว้ตรงนี้ อันนี้ผมซื้อมา อันนี้เป็นตัวแถบฟิวส์นะครับ เพื่อการเพื่อความสะดวกต่อการต่อนะครับ พอเราต่อต่อสายบวกสายลบ แล้วเราก็จะเอามาเสียบเข้าตรงนี้เลยนะครับ แถบฟิวส์ก็ซื้อได้ตาม ร้านค้าออนไลน์นะครับ มีขายเขียนว่าแถบฟิวส์นะครับ แถบฟิวส์รถยนต์ นี่นะครับ มันแต่เราหรือว่าเราจะดูตามตำแหน่งของกล่องฟิวส์ก็ได้นะครับ สักครู่ครับ นี่ มันจะเขียนว่าไฟอเนกประสงค์สองสิบแอมป์นะครับ นี่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าตำแหน่งนี้ก็จะเวลาบิดกุญแจไฟถึงจะจ่ายนะครับ อ่าถ้าเราบิดถ้าเราปิดกุญแจมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราไปต่อตรงกับแบตมันอาจจะติดตลอดเวลา ก็เลยต้องเลือกที่จะมาต่อตรงนี้นะครับ เมื่อเรา ต่อสายนะครับ สายเส้นสีฟ้านี่เป็นสายบวกนะครับ อ่า สายสีเขียวนี่เป็นสายลบ อ่า แล้วเราจะดูยังไงว่ามันเป็นสายบวกหรือสายลบ เราก็จะไปดูที่ตูดของตัว วัดแรงดันนะครับ ว่ามันจะมีเขียนบอกอยู่ว่าตำแหน่งไหนเป็นสายบวก ตำแหน่งไหนเป็นสายลบ แล้วตำแหน่งไหนเป็นสายของตัววัดแรงดันนะครับ อืม ผมก็จะมาต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อเข้ากับตัวแท็บฟิวส์ สิบแอมป์นะครับ อืม อ่า วิธีการต่อก็คือ ใช้ตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่ตำแหน่งฟิวส์ที่เดิมได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่มีก็ จ้ำกับตัวฟิวส์ได้เลยนะครับ เอาสายไฟพันที่ขาฟิวส์แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้ผมมีตัวแท็บฟิวส์เลย จะสะดวก และง่ายครับ ก็เสียบเข้าไปตามตำแหน่งเดิมมันได้เลย อ่า ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วสายลบ เราก็จะมาต่อที่ อ่า น็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้จะเป็น กาวนะครับ ลงกาวกับโครงตัวรถนะครับ เราสามารถเอามาต่อ จำตรงนี้ได้เลย เพราะว่า มันลงโครงกับตัวรถอยู่แล้ว มันเป็นสายกาวนะครับ เราก็จะเอาปลายสายตัวนี้มา มาต่อที่ตัวนี้นะครับ นี่ เราก็จะเอามาต่อที่หัวน็อตตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ต่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูครับ อ่า นี่ผมก็จะต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลายสายลบผมก็จะมาต่อที่หัวน็อตตัวนี้ สายบวก สายบวกผมก็จะมา จ้ำกับตัวฟิวส์สิบแอมป์ตัวนี้นะครับ อ่า ไม่ยากครับ แค่จ้ำกับหัวน็อต แล้วก็เอาสายบวกมาเข้าตัว ตัวฟิวส์สิบแอมป์ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับว่า อ่า ต่อเสร็จแล้วมันจะหน้าจอมันจะขึ้นยังไงครับ นี่ครับ อ่า เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ผมจะเปิดกุญแจนะครับ ว่าไฟมันจะขึ้นไหม อ่า เห็นไหมครับ
Bluetooth mode.
ไฟก็จะขึ้นแล้วนะครับ อ่า สิบสองจุดเจ็ด โวลต์ อันนี้ก็จะเป็นค่าแบตเตอรี่นะครับ ค่าแบตเตอรี่ที่เราวัด ก็สามารถทำเองกันได้ง่ายๆนะครับ โดยงบประมาณศูนย์บาท โดยทำตามที่ผมบอก หรือว่าท่านใดจะซื้อตัว แถบฟิวก็ราคาไม่กี่สิบบาทนะครับ ก็จะสะดวกในการต่อ นี่ครับ ก็สามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ